ข่าวด่วน ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก พฤษภาคม ประกาศสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ เตือนน้ำท่วมขัง น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วิพรลุงพลาชัยทาง Facebook ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมในช่วงเย็น คืนนี้จะพามาดูและติดตาม พื้นที่เสี่ยงฝน ประกาศสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยที่จะเกิดน้ำท่วมขัง น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และดินโคลนถล่ม ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก พฤษภาคมนี้ จะมีพื้นที่ไหนบ้าง เช็คพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝนและเปอร์เซ็นต์ของฝนในวันนี้ เราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ได้ออกมาประกาศแจ้งเตือน ในเรื่องของน้ำท่วมขัง น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และดินโคลนถล่ม ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก พฤษภาคมนี้ โดยแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ บริเวณพื้นที่แม่ฮ่องสอน อำเภอแม่ลาน้อย แม่เสรียง และสบคุณ เชียงราย อำเภอเมืองเชียงราย แม่สาย ขุนตาล เชียงของ แม่จัน ดอยหลวง แม่ลาว และเวียงป่าเป้า เชียงใหม่ อำเภอเชียงดาว พร้าว แม่แตง แม่อาย สะเมิง และอมก๋อย ลำพูน อำเภอเมืองลำพูน ลำปาง อำเภอเกาะคา และสบปราบ พะเยา อำเภอปง น่าน อำเภอเชียงกลาง ท่าวังผา ทุ่งช้าง บ่อเกลือ ปัว ภูเพียง แม่จริม เวียงสา และสองแคว แพร่ อำเภอรอง วังชิ้น และสูงเม่น อุตรดิตถ์ อำเภอน้ำปาด และบ้านโคก สุโขทัย อำเภอศรีสัชนาลัย และสวรรคโลก ตาก อำเภอท่าสองยาง พบพระ วังเจ้า และอุ้มผาง กำแพงเพชร อำเภอลานกระบือ พิษณุโลก อำเภอชาติตระการ นครไทย และบางระกำ เพชรบูรณ์ อำเภอลมเก่า อุทัยธานี อำเภอบ้านไร่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย อำเภอภูกระดึง ภูเรือ ภูหลวง และวังสะพุง จังหวัดหนองคาย อำเภอเมืองหนองคาย และโพนพิสัย จังหวัดบึงกาฬ อำเภอเซกา และบึงโขงหลง จังหวัดกาฬสินธุ์ อำเภอกุฉินารายณ์ ดอนจาน และร่องคำ อุดรธานี อำเภอบ้านผือ และเพน สกลนคร อำเภอเมืองสกลนคร โคกศรีสุพรรณ เต่างอย โพนนาแก้ว ภูพาน และอากาศอำนวย นครพนม อำเภอนาแก นาทม นาว่า บ้านแพง และศรีสงคราม มุกดาหาร อำเภอเมืองมุกดาหาร ดงหลวง นิคมคำสร้อย และหนองสูง ชัยภูมิ อำเภอเมืองชัยภูมิ เกษตรสมบูรณ์ คอนสวรรค์ และคอนสาร ขอนแก่น อำเภอบ้านแฮด ภูผาม่าน แวงน้อย และแวงใหญ่ มหาสารคาม อำเภอกุดรัง โกสุมพิสัย บรบือ พยัคฆภูมิพิสัย และยางศรีสุราษฎร์ ร้อยเอ็ด อำเภอพนมไพร โพชัย โพนทอง เมยวดี สุวรรณภูมิ เสลภูมิ และหนองพอก ยโสธร อำเภอเมืองยโสธร กุดชุม ค้อวัง ทรายมูล และเลิงนกทา อำนาจเจริญ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ ชานุมาน ปทุมราชวงศา พนา และลืออำนาจ นครราชสีมา อำเภอปากช่อง และวังน้ำเขียว ศรีสะเกษ อำเภอเมืองศรีสะเกษ ขุนหาญ และราศีสไล อุบลราชธานีอำเภอเมืองอุบลราชธานีนาจรวยและวารินชำราบภาคตะวันตกกาญจนบุรีทองผาภูมิไซโยกศรีสวัสดิ์และสังขละบุรีราชบุรีอำเภอบ้านคาเพชรบุรีอำเภอแก่งกระจานส่วนภาคตะวันออกบริเวณพื้นที่ นครนายกอำเภอเมืองนครนายกปากพีและบ้านนาปราจีนบุรีอำเภอเมืองปราจีนบุรีประจันตคามกบินบุรีและนาดีฉะเชิงเทราอำเภอเมืองฉะเชิงเทราและบ้านโพสระแก้วอำเภอตาพระยาชลบุรีอำเภอบางระมุงพนัสนิคมและพานทองจันทบุรีอำเภอเมืองจันทบุรีขลุงท่าใหม่นายายอามและแหลมสิงห์ตราดอำเภอเมืองตราดเขาสมิงคลองใหญ่บ่อไร่และแหลมงอบ ภาคใต้บริเวณพื้นที่ จังหวัดชุมพรอำเภอเมืองชุมพรท่าแซะละแมสวีและหลังสวนระนองอำเภอเมืองระนองละอุ่นสุขสำราญสุราษฎร์ธานีอำเภอชัยบุรีบ้านตาคุณบ้านนาสารและพนมพังงาอำเภอเมืองพังงากระปงเกาะยาวคุระบุรีตะกัวป่าและท้ายเมืองกระบี่อำเภอคลองท่อมปลายพระยาเหนือคลองอ่าวลึกภูเก็ตอำเภอถลางนครศรีธรรมราชอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชท่าศาลาและพรหมคีรีสงขลาอำเภอสะเดาและสะบ้าย้อยยะรามอำเภอบันนันสตาเบตงและยะหานราธิวาสอำเภอจะแนะ แว้งและสุไหงปาดี ส่วนเฝ้าระวังอ่างเก็บน้ำขนาดกลางและขนาดใหญ่ปริมาณน้ำมากกว่าร้อยละแปดสิบบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนน่านแพร่พะเยาสุโขทัยพิษณุโลกนครสวรรค์หนองคายสกลนครชัยภูมิมุกดาหารนครพนมนครราชสีมาศรีสะเกษอุบลราชธานีสระแก้วชลบุรีตราดสุพรรณบุรีสระบุรีสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงและสงขลานะคะต่อไปจะพาไปเช็คพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝน ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สิบเจ็ดนาฬิกากลุ่มฝนเน้นบริเวณพื้นที่ นากลาง สี่จุดสอง อุดรธานี หนึ่งจุดเจ็ด บ้านนาคำ ห้า บ้านดงสวรรค์ สิบเอ็ดจุดเจ็ด บ้านธาตุ สิบสามจุดห้า นาว่า ห้าจุดสอง สกลนคร สี่จุดสอง ท่าแขก สองจุดเจ็ด บ้านท่า สองจุดสอง ขอนแก่น แปด กาฬสินธุ์ สามจุดเจ็ด บ้านไผ่ สองจุดห้า ชัยภูมิ หนึ่งจุดห้า บัวใหญ่ ศูนย์จุดเก้า บำเหน็จนรงค์ หนึ่งจุดหนึ่ง นครราชสีมา สี่จุดสอง นางรอง สามจุดเจ็ด คอนบุรี สองจุดเจ็ด บุรีรัมย์ สองจุดสาม สุรินทร์ หนึ่งจุดสี่ คูขัน เจ็ดจุดเจ็ด กันทรลักษ์ สองจุดแปด ศรีสะเกษ ห้าจุดห้า อุบลราชธานี สามจุดสาม เดชอุดม สองจุดห้า เที่ยงคืน ยี่สิบสอง พฤษภาคม เชียงราย สามจุดหนึ่ง บ้านแม่อายหลวง แปดจุดสอง ชัยปราการ สี่จุดเจ็ด เชียงดาว หกจุดแปด พาน สี่จุดห้า เชียงคำ แปดจุดสอง ปัว เจ็ดจุดเจ็ด เทศบาลเมืองน่าน หกจุดหก สอง ห้าจุดห้า แพร่ หกจุดสี่ บ้านหลวง หกจุดหนึ่ง อุตรดิตถ์ สิบเอ็ดจุดสี่ สวรรคโลก ห้าจุดสอง สุโขทัย หนึ่งจุดแปด พิษณุโลก สี่จุดแปด พิจิตร หกจุดเก้า กำแพงเพชร หกจุดสาม บ้านโค้งวิไล สามจุดหก หนองบัว ห้าจุดเจ็ด หนองไผ่ สี่จุดสาม วิเชียรบุรี สองจุดสาม นครสวรรค์ สองจุดเก้า อุทัยธานี เก้าจุดหนึ่ง วงเวียนสระแก้ว หนึ่งจุดเก้า ห้วยกระเจา สามจุด สอง บางสะพานน้อย สอง เกาะสอง สามจุดแปด สุราษฎร์ธานี เจ็ดจุดสอง ตะกั่วป่า ศูนย์จุดเจ็ด นครศรีธรรมราช สองจุดห้า ทุ่งใหญ่ สี่จุดสอง กระบี่ ห้าจุดเจ็ด ต่อไปจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบตกหนักบางแห่งบริเวณเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบตกหนักบางแห่งบริเวณเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา และบุรีรัมย์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบตกหนักบางแห่งบริเวณนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาจากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาจากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่งฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ตกหนักบางแห่งบริเวณนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบตกหนักบางแห่งบริเวณสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุงและสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาและสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ดังนั้นขอท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ